สวัสดีครับ คลิปที่สองนะครับ ยู ซี แอล นะครับ ยู ซี แอล ได้ได้สองทีมเข้าไปรอบรองชนะเลิศแล้วครับ ก็ตามที่แอดพูดไว้ตั้งแต่ก่อนก่อน kick off ที่ยังไม่ kick off กันนะครับว่าบาร์เซโลนาเนี่ยยังไงก็ไม่ได้เข้าไปนะครับ แล้วก็จะสกอร์ขาดขาดหน่อยอะไรประมาณนี้ ก็นี่ก็แทบจะเป็นจริงเลยครับ หลังจากเตะไปสอง สองนัด แมตช์แรกเนี่ย เปแอสเชนี่แพ้ในบ้านก่อนนะครับ แพ้ในบ้านก่อน สองประตูต่อสามอ่ามาเยือนทีเนี้ยมาเยือนอ่ะมาแก้ตัวได้สำเร็จนะครับ ถล่มบาร์เซโลนาไปสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับ คาดว่าบาร์เซโลนาโดนใบแดงด้วยมั้ง ก็ทำให้สกอร์รวมเปแอสเชเข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายได้ครับ เป็นหกประตูต่อสี่นะครับ โอ้ความฝันจะเป็นจริงหรือเปล่า อ่า เดี๋ยวมารอรอรอคืนนี้จับฉลากกัน ไม่ต้องจับฉลากมั้งไขว้กันอยู่แล้วมั้ง เออ เดี๋ยวรอ confirm ทางเว็บเว็บของ ยู ซี แอล อีกทีหนึ่ง คู่แรกนะครับ ดอร์ทมุนด์นะครับ ไปชนะแอตเลติโกมาดริดถึงถิ่นของดิเอโกซิโมเน่ได้ครับ สี่ประตูต่อสองนะครับ ก็ทำให้สกอร์รวม ชนะไป ห้าประตูต่อสี่นะครับ ดอร์ทมุนด์เข้ารอบไปนะครับ แน่เสือเหลืองจากเยอรมันเข้ารอบเฮกันทั้งทั้งเยอรมันแล้วมั้ง ใครที่เป็นแฟนดอร์ทมุนด์นะครับ คู่ที่สองนะครับ บาร์เซโลนาครับเปิดบ้านแพ้ให้กับปารีสแซงต์แชร์กแมงไป หนึ่งประตูต่อสี่นะครับแหมอันนี้สกอร์นี้เหนือความคาดหมายมาก เออ ก็ทำให้ทั้งสองทีมนี้เข้ารอบนะครับ ดอร์ทมุนด์แล้วก็เปแอสเชเข้ารอบไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนมาดริดแล้วก็บาร์เซโลนาตกรอบไปตามระเบียบ คืนนี้ก็จะมีบาเยิร์นมิวนิกพบกับอาร์เซนอลนะครับตีสองครับ แล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับพบกับเรอัลมาดริดนะครับหาอีกสองทีมครับ เข้าไปไขว้กันเพื่อที่จะหาทีมเข้ารอบชิงชนะเลิศอีก ในในท้ายที่สุดนะหาพูดพูดว่า the winner อะไรประมาณนี้แหมหลังจากจบทัวร์นาเมนต์นี้ก็วันพรุ่งนี้ต่อเลยครับลิเวอร์พูลนะครับเอ้ยวันศุกร์เออใช่วันเออตรงกับวันศุกร์นะวันพฤหัสตรงกับวันศุกร์อ่าลิเวอร์พูลจะทำได้เหมือนกับ เปแอสเช หรือเปล่าจะเหมือนกับที่ เปแอสเช ไปถล่มบาร์เซโลนาได้หรือเปล่าถ้าทำได้โมเมนตัมมาเลยครับ มีแรงฮึดเลยสำหรับการจับฉลากหรืออะไรนี้จะจะมีขึ้นในหลังหลังจากนี้หรือมั้งหลังหลังจาก kick off เสร็จนะครับ เดี๋ยวเรารับรับชมกันอีกทีหนึ่งนะครับ นี่คือรอบแปดทีมนะครับอ่าโอเคครับ ติดตามรับชมรับเชียร์กันได้นะครับ วันพรุ่งนี้คืนนี้นะครับ ตรงกับวันพรุ่งนี้เนาะอ่ะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ